ครับตอนนี้ก็อยู่กับผม นายกนกนะครับ ก็วันนี้มาซ้อมหลังกับโค๊ซนาย เหมือนเดิมครับซ้อมหลัง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เฮ้ย โอ้โห ทำไม ไม่ทำ โอ้ย
วันแกไปกินแป้งแท่งอะไรเหรอ
หน้าอก
เอาวันนี้เล่นหลัง นะ
อย่าเลยพี่ไม่ล่ะ
วันนี้จะใช้เป็น วีกิฟวีกิฟนะ
ดูหน่อย
เราเนี่ยจะดึงในลักษณะนะ
อ๋อ
ตั้งฉาก
หนูใส่ตรงนั้น
นะเพื่อให้เอาแรงจีเนี่ยกดนะดึงให้ตั้งฉากนะกล้ามเนื้อเราจะได้ทำงานเต็มที่นะเราไม่ต้องไปกำแน่น
บอกพูดแล้วนะขนาด
ยิ่งกำแน่นเราจะเจ็บ forearm นะครับ
แล้วเดี๋ยวใส่ทุกวันลากเท้า
กำหลวม คล้ายๆเป็นตะขอนะแล้วแรงดึงจากข้อศอกนะฮะแล้วก็
แล้วก็ทำ
contact ไปที่หลังด้านบน นะโอเค อ้าวดูลักษณะ การเล่น อืม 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 ดี อืม อืม
ของสีฟ้าเฮ้ยไม่กินนะดีสุดแล้วพี่นี่มันต้องกิน
นะ
ตอนนี้ก็เป็นเซตสุดท้ายนะครับ ผมก็ไม่ไม่ได้เล่น drop นะครับสัปดาห์นี้ก็ใช้ตารางของโค้ชผมเลย ก็มาดูกันนะครับ วันนี้เซตท้ายก็หมดแรงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับหมดแรงเหมือนเดิม
อืมสุดยอด
เรื่อยๆมา ทำหนีเข้ามาเถอะ เดี๋ยวเทศเราให้เถอะ
เข้าเกมมาพี่เล่นเดียวเลยวันไหนเอ้ยเหงาว่ะ ไป
นี่ก็จบ จบสุดท้ายไปแล้วครับ ก็รออีก Recovery สักแป๊บนะครับแล้วไปท่าต่อ
แล้วก็ไปกินอูดกัน อุ้ย เอาแตงโมไปต้มอ่ะ เข้ามาเฉยโอ้โหดังดังไงตอนนั้นมารียังทำอ่ะเออทำตามมันดังเฉยเลยนะ
ทุกวัน ให้เขาบอกทุกวันเลย
ได้กินได้ ช่วยนี่นะ
น้ำเยอะก็ดีนะช่วยตัด แตงกวาก็ดีนะตัดน้ำ
เป็นเหมือนที่มันข้าวเหนียว
บางทีก็ผัดกะเพราบางทีก็เอาแค่ไก่ ไก่ขันมันหอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเซตเซต warm ครับ warm ข้างละสิบห้า อันนี้ก็เป็นโปรแกรมของโค้ชผมนะครับ ก็ จะ warm แค่เซตเดียว เล่นจริง เล่นจริงสามเซตนะครับ วอร์มเซตเดียว ก็ลอง นี่ก็เป็นโปรแกรมเพิ่งออกใหม่นะครับ ก็มาลองเล่นดูว่า รู้สึกโดนดีกว่า กว่าเล่นโปรแกรมอันเดิมของตัวเองนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามุมใหม่เครื่องใหม่แล้วท่าใหม่เลยนะครับ
ดี ครับดี
รู้สึกว่า
เกือบดีดนิ้วเลย
นี่ก็เป็น
ทำงานไม่ทำงาน
เซตที่สามนะครับ จะเข้าสู่
ฟังมันมีหวาน
เข้าสู่เซตที่สี่
ถ้าอยู่แสดงว่าทำงาน
ก็พยายาม ถ้าเหนื่อยมากๆก็พยายามควบคุมลมหายใจให้ดีครับ เพราะว่าถ้าอยู่ในอากาศร้อนก็ต้อง เน้นดื่มน้ำเยอะๆพยายาม ที่หลักๆเลยก็ควบคุมลมหายใจนะครับ พยายามอย่ากลั้นหายใจตอนที่เราแบบยกหนักๆเซตในท้ายมันจะจะวูบได้ครับ
ออกประตูหลังมอไงโอ้โหหนูเดินนะ เออก็ถึงแล้วถึงบ้านเลย ไอเรา ไอเราต้อง
เรียบร้อย
ให้คุณพันคุณไม่พัน เขาก็จะบ่นอย่างนี้แหละ
ซ่อมขอบาง ซุ่มไงห้องข้างบนก็ยังไม่เสร็จเลย
นะเห็นไหม กับปู
เขา
เบิร์สุดแล้ว เก่งไหม มีน้ำมันหอย
ท่าที่ ท่าที่ห้านะครับเป็น
เมกกี้
จะ drop
เหลือไม่กี่อย่าง
drop สองเซตท้ายนะครับ
เอาลำโพง
แล้วก็
ห้าเซตอันนี้ห้าเซต
ว้าวหมดเลยมาลำโพงมา
drop สองเซตท้าย
ขายแล้ว
ก็
แล้วก็อะไรวะไอ้
ก็จะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆครับพอ
ซีอิ๊วดำ
drop ก็จะลดน้ำหนักลง
ซีอิ๊วหวาน ได้แค่นั้นแหละ
เหมือนเดิมนะครับ
ไม่มาแล้วใช่ไหม ส่วนนั้นรับแรงนะ เออโอเค
มีเพื่อนกีฬาได้อะไรวะเนี่ย มีเพื่อน
ใครใครชวนไปกินเบียร์
หัวรถเขียว
อ๋อ เอา เอา โอเค
เท้าขาด โอ้โหของเขา เออ ของเขา
ปีขาว
จริงเขาแก้ผ้าเล่นเลย จริงตีขาวแก้ผ้าเล่นเดี๋ยวเอาเบา
ไม่ได้ดูลำไยครับ
โอ้โหไม่ได้วอร์มมันเล่นอย่างนี้แหละ
เนี่ยชอบเกงในด้วยลำไย
เล่นสี่รอบ นี่เราเป็นม้วนอย่างเดียว
ชอบเกงใน
เล่น
เออ
เออปล่อยให้อยู่ปล่อยปุ๊บมันจะโดนนี่พอดี เออแล้วกดกดกดคอมันหน่อย
ลำไยนี่ดู
ไหนไหน โอ้ย ไปล้างแขนแล้ว โดนไปล้างแขนแล้ว
ตามที่เขาเก็บ
เย้ ไอ้
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ เอาเยอะๆวันนี้
ไป
เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ
ไปหม้อไปหม้อ
เมื่อกี้อะไรเล่นอะไรก็ไม่รู้อืมเอาจัง เยอะเยอะ
ข้าวจ้า
แต่ให้แรงเหลือวันนี้ หน้ามู ยี่สิบ ยี่สิบ ชื่อดาวสามสิบ
ผมให้เก้าโม เดี๋ยวรอเก้าอี้แป๊บนึงเก้าอี้ไม่ว่าง เออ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 ไหวปะเนี่ย เอียงนะเอียงนะ เอียงนะเอียงนะดูด้วยนะ
งัดขึ้นมาอัปเปอร์คัต
เพนเพนหน่อยอยู่ เป็นงานในโฟกัสเนี่ย ไม่ชิน พยายามล็อก
นี่ ถือสายก็ไม่ตรงกันเลย
มา
อืม ชี้ชี้ ไปสิ นี่ไง โอ้โหใช่ไหม กระแสกระแสจิตใช่ไหม เยี่ยม
ผมก็ไม่มีแรงเลย
โอ้เครื่องมันเท่าไหร่แล้ว
อ่า
กว่าแล้วมั้ง
วันนี้เดินทางมาถึง
ลูกเหล็กแค่ห้าสิบโลเอง
ท่าสุดท้ายของเรานะครับ
เล่นไม่มีสมาธิ
เป็น back day นะครับ วันนี้ back day วันสุดท้าย
เล่นอะไรต่อ
เอ้ยไม่ใช่ท่าสุดท้ายนะครับ ก็ไม่มี drop เน้นจำนวนสี่เซต เพราะว่าเค้นเค้นมาจนล้าหมดแล้ว
จำไม่วัน
มาถึงท่าท้ายก็อาจจะเล่นเป็นเน้นจำนวนเอานะครับ
มันดีไหมเนี่ย
มันดี
ไปไหนก็
ไม่ได้ไม่ได้ ตรงนี้กินแล้วแปลกไม่ได้ เรียบร้อยครับ
เนี่ย เอาเอาเอาแค่ระดับระดับหน้า
สุดท้ายแล้วอะไม่ไร อะไรแล้ว ไปสามที
หน้าเขายังสบายอยู่เลยนะ
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็ไปอาบน้ำมานะครับ เมื่อกี้ก็มาบ้านนะครับ ไฟดับ ไฟเพิ่งมานะครับ ตอนสี่ทุ่ม ดับตั้งแต่สามทุ่มนะครับ วันนี้ก็กินมื้อหลังซ้อมไปแล้ว แล้วก็ มื้อก่อนนอนก็จะไปกินอีกมื้อนะครับ พอดีว่าไฟ ไฟเพิ่งมาก็เลย เลยไม่ได้กินนะครับทำอะไรไม่ได้เลย โอเคครับ วันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้ เทคนิคใหม่ๆนะครับ แล้วก็การ drop set drop set ก็ drop แค่ท่าเดียวนะครับ แล้วก็ เรื่องของ อ่าการเล่นจำนวนจำนวนเซตนะครับ อันนี้ก็ผมก็ว่าจะลองไปปรับ ปรับกับตารางผมดูนะครับ ก็ซ้อมกับโค้ชผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีออกมาอีก ผมว่าจะทำอีกสักสาม อี พี นะครับ เล่นกับโค้ชผม จริงๆก็อยู่อยู่ด้วยกันที่ยิมตลอดนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกัน เพราะว่าผมก็โค้ชเขาจะเขียนตารางของผมมาให้ โค้ชผมก็เขาก็จะเล่นตารางเขานะครับ ก็เลยไม่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกัน อันนี้ผมก็เลย เลยมา เลยมาซ้อมดูนะครับ มันก็ได้ feel ใหม่ครับ รู้สึกปวด ปวดตั้งแต่สองท่าแรกที่เล่นเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็จะไปกินมื้อ ก่อนนอนนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้ดูคลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำ ซ้อมกับโค้ชผมนะครับ อีก อีกสักสอง อี พี ครับ จะทำเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สอง อี พี สาม นะครับ อืม เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ปิดเทอมก็ยัง ไม่รู้จะเอาคอนเทนต์อะไรดีนะครับ ก็เลยเอาไปซ้อมกับโค้ชผม ใครอยากให้ทำแบบแนวไหนอะไรนี้ก็ คอมเมนต์ มาใต้โพสต์ได้ครับให้คอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ว่าอยากให้ทำ แนวโน้นแนวนี้หรือว่า เทคนิค การซ้อมการกิน แบบนักกีฬาหรือว่าแบบคน คนออกกำลังกายทั่วไปนะครับ ใครอยากให้ ทำแนวไหนก็ลองคอมเมนต์มากันได้นะครับ เดี๋ยวผมก็ จะดูแล้วก็เอาไป ปรับแล้วก็ไปถ่ายคลิป เอามาลงให้ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ